คุณราศีมังกรครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงพระแม่ลักษมีนะครับขอพระแม่ลักษมีโปรดประทานพรนะครับให้ผมเห็นดวงชะตาของคุณราศีมังกรอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับโอเคคุณราศีมังกรไปดูดวงชะตาคุณประจำครึ่งปีแรก ของปี 2567 นะครับคือตั้งแต่มกราถึงมิถุนา 2567 เนี่ยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องการเรื่องงานก็ต้องบอกนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสะบักสะบอมน่าดูเลยนะครับบางดวงชะตาเนี่ยเจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับเจียนอยู่เจียนไปหมายความว่ายังไงนะครับกำลังคิดนะครับว่าจะ ลาออกไปเองหรือจะร้อยเขาไล่ออกนะครับหรือบางดวงชะตานะครับดวงชะตาก็ไม่แข็งแกร่งนะครับตอนนี้ก็แบบกลับบ้านไปนอนเกาสะดืออยู่ก็มีเยอะเลยนะครับส่วนในเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะความรักคนมีคู่เนี่ยนะครับมีครอบครัวแล้วให้ระวังเกี่ยวกับรักสามเศร้านะครับจะมีมือที่3เข้าแม่พัวพันทำลายครอบครัวเนี่ยนะครับระวังให้ดีเลยในครึ่งปีนี้นะครับ อ่ะโอเคครับไปดูดวงชะตาของคุณโดยละเอียดเลยนะครับคุณราศีมังกรเริ่มต้นที่เดือนมกราคม 2567 กันก่อนนะครับมีไพ่ใบนี้ครับมี9ไม้เท้าครับ9ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ งานการในปีที่แล้วเนี่ยมันถมถุยมากๆเลยนะครับมีแต่เรื่องไม่ดีนะครับต้องบอกนะครับปีใหม่เปิดมาศักราชใหม่เดือนใหม่นะครับมกราเนี่ยก็ยังไม่ดีนะครับดูสถานการณ์มันก็ยังเลวร้ายอยู่นะครับอย่างที่บอกเนาะบางดวงชะตาก็จวนอยู่จวนไปนะครับคือ จวนอยู่ก็คืออยู่ๆไปอย่างนั้นนะครับร้อยเขาไล่ออกประมาณนั้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจลาออกไปเองก็เป็นไปได้เลยนะครับแต่อยากจะบอกอย่างนี้นะครับคุณราศีมังกรอดทนนะครับไปเดือนมกราผ่านมกราไปให้ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเดือนกุมภาเนี่ยนะครับมีสิ่งดีๆรออยู่เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เดือนกุมภาเนี่ยนะครับมีไพ่ Emperor ขึ้นมาด้วยนะครับ Emperor ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในองค์กรที่คุณทำงานอยู่นะครับจะเห็นหัวคุณแล้วนะครับเห็นปัญหาของคุณหรือแม้กระทั่งคุณทำธุรกิจนะครับก็อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่นะครับเข้ามาเอื้ออาทรคุณซื้อข้าวซื้อของคุณอุดหนุนคุณนะครับถึงบอกนะครับเดือนมกราคมไม่ดีแต่เดือนกุมภามันดีนะครับดังนั้นอดทนสักหน่อยนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับแล้วเรื่องดีๆยังไม่หมดไปนะครับพอเดือนมีนาเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับเจ้าสัวเขาเรียกอะไรเถ้าแก่นี้เถ้าแก่นี้หรือเจ้าสัวรายใหญ่นะครับเข้ามาอุปถัมภ์คุณเลยนะครับเป็นคนมีซาตุ้งซาตางถ้าคุณค้าขายนะครับก็อาจจะคนคนนี้ก็อาจจะมาเป็นลูกค้ารายใหญ่คุณหรือเป็นลูกค้าประจำคุณก็ได้นะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจอยู่เนี่ยนะครับเจ้านายนะครับอาจจะเป็นเจ้านายรองๆลงมาจากตะกี้เนี่ยนะครับให้การอุปการะคุณอย่างดีเลยนะครับดังนั้นนะครับ อดทนอดทนอดทนหน่อยนะครับคุณราศีมังกรให้ผ่านเดือน1ไปได้นะครับเดือนที่2เดือนที่3เนี่ยมันจะดีขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็สมมติว่าทนไม่ได้เนี่ยนะครับทนไม่ได้จริงๆนะครับคุณราศีมังกรนะครับเปลี่ยนงานใหม่หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับ ไม่เดือน2ก็เดือน3เนี่ยนะครับใน6เดือนเนี้ยนะครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนาผมแนะนำนะครับไม่เดือน2ก็เดือน3เปลี่ยนงานเถอะครับจังหวะดีมากๆในเดือน2เดือน3เพราะว่าอะไรนะครับหลังจากนี้นะครับดวงชะตามันก็เริ่มกลับมาไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าการงานเนี่ยมันอาจจะไม่ดูโดดเด่นเท่าไหร่นะครับในแต่เดือน4ถึงเดือน6เนี่ยนะครับแต่ที่มันโดดเด่นมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเพราะว่าอะไรนะครับครอบครัวคุณเนี่ยครับในเดือนเมษายนเนาะ มันมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ The Sun The Sun นะครับถ้าพ่อหมอแม่หมอท่านไหนเข้ามาดูก็ต้องบอกนะครับไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยนะครับปกติเป็นไพ่เฮงอันดับหนึ่งของไพ่ทาโร่เลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับผมไปดูไส้ในแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรมันกำลังจะบ่งบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับว่าครอบครัวคุณเนี่ยปกติดีมากๆนะครับรักใคร่ปองดองกันนะครับมีคุณพ่อมีคุณแม่มีคุณลูกๆสมาชิกครอบครัวน่ารักมากเลยนะครับแต่พอดูไส้ในนะครับหมายความว่าไงนะครับผมเปิดไพ่ขยายไพ่ The Sun นี้นะครับมันเป็นไพ่ Tower Tower หมายความว่ายังไงนะครับมีเรื่องไม่ดีเข้ามานะครับทำลายครอบครัวแบบฉับพลันทันใดเลยนะครับแล้วถามว่าไอ้เรื่องที่จะเข้ามาทำลายครอบครัวอย่างฉับพลันทันใดเรื่องอะไรนะครับก็นี่ครับมีไพ่สามดาบครับเกี่ยวกับรักสามเศร้านะครับ ใช่เกี่ยวกับรักสามเศร้าก็หมายความว่ายังไงนะครับถ้าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับเผลอไผไปหาเล็กๆน้อยๆนอกบ้านเนี่ยนะครับคนในบ้านเขาจับได้เนี่ยนะครับเขาไม่รอให้อภัยเลยนะครับก็พร้อมจะแตกแยกนะครับทางใครทางมันตลอดเวลาเลยนะครับ ถ้าคุณรอดเดือนนี้ไปได้นะครับครอบครัวก็โอเคดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับเพราะมีสีไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับแต่พอดูไส้ในเนี่ยนะครับมันมีเด็กถือดาบอยู่นะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับก็มันก็ยังมีเรื่องกระท่อนกระแท่นตะลิกติ๊กชึ่งกันนิดๆหน่อยๆตลอดเวลาเลยนะครับครอบครัวไม่เป็นสุขเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับที่แย่สุดๆในตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนาเนี่ยนะครับก็เป็นมิถุนาเนี่ยนะครับเพราะมีไพ่ใบนี้ด้วยอ่ะมีไพ่ The Moon ครับไพ่ The Moon เป็นไพ่แบบไพ่ซวยอ่ะใช้คำนี้นะไพ่ซวยทำอะไรก็ซวยนะครับถ้าถามเรื่องความรักเรื่องครอบครัวเนี่ยครับก็ต้องบอกนะดูแล้ว ถ้าแบบเดือน4ไม่ได้แตกหักกันนะก็อาจจะมาแตกหักกันเดือน6ก็คุณก็ระวังให้ดีนะครับอย่าให้ไอ้พวก มือที่3เข้ามาพัวพันนะครับเพราะว่าไส้ในไพ่ใบนี้นะครับเปิดไพ่ใบเนี่ยมันเป็นอัศวินถือดาบด้วยนะครับมันเป็นลักษณะที่ว่ามันจากกันไปเลยนะครับแบบอย่างที่บอกเนาะเมื่อกี้เดือน4เนี่ยอาจจะแบบ ไม่แตกหักกันทีเดียวอาจจะแยกเตียงกันหรือแยกห้องกันนะครับแล้วก็เดือน5ก็จะเรียกชึ่งกันนะครับแล้วก็เดือน6เนี่ยโอเค เขาเรียกอะไรสุดๆเต็มที่แล้วทนไม่ไหวแล้วทางใครทางมันดีกว่านะครับ อย่างที่บอกเนาะเดือน2กับเดือน3เนี่ยนะครับจะหางานใหม่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ทำเลยครับรีบทำเลยนะครับแต่ตั้งแต่เดือน4ถึงเดือน6ไปนะครับอย่าคิดจะหางานใหม่นะครับหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับดูมีแต่เรื่องไม่ดีนะครับถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วนหรือซัพพลายเออร์หรือลูกค้าก็เป็นไปได้เลยนะครับยิ่งเดือน6นี่นะครับถ้าคุณค้าขายเนี่ยให้ระวังให้ดีเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับคุณราศีมังกรนะครับไป เขาเรียกอะไรไปทำบุญไหว้พระไปเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไร เดือน6เนี่ยนะครับมันเป็นเกี่ยวกับไพ่ The Moon เนี่ยนะครับไพ่ใบ Moon เนี่ยแปลอีกความหมายนึงมันเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าละทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณต่างๆที่อาจจะติดตามคุณมานะครับดังนั้นนะครับไปทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์สักหน่อยนะครับชีวิตจะได้ดีขึ้นครับ คุณราศีกุมครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงพระแม่ลักษมีนะครับขอพระแม่ลักษมีประทานพรนะครับให้ผมเห็นดวงชะตาคุณราศีกุมนะครับได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับโอเคคุณราศีกุมไปดูดวงชะตาคุณประจำครึ่งปีแรกของปี 2567 กันเลยนะครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนายน 2567 นี่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับดวงชะตาในครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับจัดอยู่ประเภท3เฮงนะครับเฮงที่1เรื่องอะไรนะครับเรื่องการงานก็เฮงมากๆเลยนะครับเรื่องเงินทองก็เฮงสุดๆเลยนะครับเรื่องครอบครัวก็เฮงมากๆนะครับครอบครัวมีความสุขนะครับดูแล้วนะครับจะไม่เฮงอยู่เรื่องเดียวนะครับเรื่องความรักคนโสดเนี่ยนะครับยังคงต้องอดทนต่อไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมถึงพูดกล้าพูดอย่างนั้นว่ามัน3เฮงนะครับอ่ะมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับอยากให้ดูไพ่ใบนี้นะครับดวงชะตาคุณในครึ่งปีแรกเนี่ยมีไพ่ The Sun ด้วยนะครับไพ่ The Sun เป็นไพ่ดีนะครับไพ่เฮงด้วยนะครับถามอะไรดีไปหมดเลยนะครับถามเรื่องการงานก็ดีนะครับถามเรื่องการเงินก็ดีถามเรื่องครอบครัวก็ดีนะครับแต่ดูแล้วจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยไม่ดีอยู่เรื่องเดียวนะครับเรื่องความรักคนมี คนโสดเนี่ยนะครับไม่ดีนะครับและนอกจากนั้นนะครับ มีไพ่10ถ้วยด้วยนะครับ10ถ้วยนี่นะครับปกติก็จะต้องหมายถึงคนในครอบครัวเนี่ยนะครับรักใคร่ปองดองกันนะครับอยู่กันแบบ มีความสุขมากๆเลยนะครับครึ่งปีนี้นะครับถ้าถามถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับถ้าสมมติว่าอยากจะหางานใหม่ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะครับมันมี2ไม้เท้าประกบด้วยไพ่ The Sun เนี่ยนะครับคุณเริ่มต้นได้เลยนะครับในครึ่งปีนี้นะครับ เริ่มต้นในครึ่งปีนี้นะครับไม่ว่าจะธุรกิจใหม่หรือการงานใหม่นะครับเพียงแต่ว่า timing ในการเริ่มต้นเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดในแต่ละเดือนกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มรายละเอียดแต่ละเดือนมาเริ่มที่มกราก่อนนะครับมกราก็ต้องบอกนะครับต้นปีมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่กี้ทายมาดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูว่ามันจะดียังไงนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับมกราเนี่ยนะครับ มกราเนี่ยนะครับมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับมีไพ่5ดาบขึ้นมานะครับ5ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าคุณจะในเดือนนี้คุณจะเป็นคนใจร้อนนะใจร้อนทำอะไรก็หุนหันพลันแล่นตัดสินปัญหาด้วยกำลังปัญหาด้วยอารมณ์นะครับแล้วคนใกล้ตัวคุณเนี่ยนะครับเขาไม่อยากอยู่นะครับเพื่อนร่วมงานลูกน้องคนในครอบครัวเนี่ยเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณเลยครับคุณเหมือนหมาบ้าเข้าใกล้เขาจะกัดเขาเอานะครับกลัวกัดคอเหลือเกินนะครับดูแล้วไม่ดีนะครับอ่ะเดือนที่2ก็ยังไม่ดีอีกนะครับเดือนที่2เนี่ยมี4เหรียญนะครับหมายความว่ายังไงนะครับไอ้ผลกระทบของการเป็นหมาบ้าคุณนะครับใช้อารมณ์ใน ทุกๆเรื่องเลยนะครับมันส่งผลในเดือน2เนี่ยนะครับทำมาค้าขายทำอะไรธุรกิจอะไรก็โอ้โหลำบากเลยนะครับคนไม่อยากเข้าร้านนะครับกลัวโดนกัดคอ นะครับก็มีสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญหมายความว่าต้องอยู่แบบจำกัดจำเคียเลยนะครับก็ต้องบอกเนี่ยยังมีเงินมีทองมีเงินมีทองใช้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ดีเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันไม่หนักขนาดว่าต้องกู้หนี้ยืมสินนะแต่ว่าไม่ดีนะครับส่วนเดือน3มีนาก็ยังไม่ดีอีกนะครับไม่ดีเพราะอะไรนะครับนี่นะครับมีไพ่5ถ้วยด้วยนะครับหมายถึงคนโสดนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับรักคุดตุ๊ดแตกผิดหวังนะครับดูแล้วก็ยังจมอยู่ความผิดหวังนะครับไม่ดีมีข่าวดีเรื่องนะครับคุณก็ ซึมลุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยตลอดนะครับ อ่ะ เดือน1 2 3อย่าทำอะไรใหม่ๆนะครับอย่าสมัครงานใหม่อย่าเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆหรืออะไรงานมงคลใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่แนะนำนะครับเดือน1ถึงเดือน3เนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับอ่ะแต่เดือน4ถึงเดือน6เนี่ยเด็ดสลตีมากๆเลยนะครับเด็ดสลตีเพราะอะไรนะครับ เดือนเมษานี่เป็น10เหรียญเลยนะครับ10เหรียญหมายความว่ายังไงครับเงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วถามว่าจะไหลมาเทมาจากทางไหนนะครับก็เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าตอนนี้คุณกำลังจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยเดือนนี้น่าจะขายได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับอยากจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับลองเลือกอสังหาริมทรัพย์นะครับจะนำเงินนำทองคุณมามากมายนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับแล้วถ้าไพ่ใบนี้ทายเกี่ยวกับครอบครัวนะครับรักใคร่ปองดองกันดีนะครับเขาเรียกอะไรคนในครอบครัวจะช่วยคุณทำมาหากินนะครับพอกพูนเงินทองมาเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับเดือน5เดือนพฤษภาเนี่ยนะครับได้7เหรียญครับ7เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับเอาเงินเอาทองไปลงที่ไหนนะครับก็ได้ผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนกำลังจะกลับมาแล้วนะครับได้มาบางส่วนเขาตั้งแต่เริ่มต้นของการได้ผลตอบแทนแล้วนะครับดอกผลมันออกมาเพียงแต่ว่ามันยังไม่ออกมาตุ้มเดียวเยอะแยะนะครับแต่ว่ามันจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับให้ชื่นใจนะครับแล้วต้องบอกนะครับพีคสุดๆเนี่ยนะครับในเดือนมิถุนายนเลยนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ครับไพ่ Chariot นะครับไพ่ Chariot เนี่ยถือเป็นไพ่ดีมากๆนะครับในเรื่องเงินเงินทอง เรื่องการงานขอโทษทีเรื่องการงานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับก็หมายความว่าการงานคุณเจริญรุ่งโรจน์สุดๆเลยนะครับโดยเฉพาะงานการให้ต้องติดต่องานไกลๆนะครับไกลได้ขนาดไหนนะครับอเมริกาก็ได้นะครับยุโรปก็ได้นะครับคุณอาจจะต้องไปติดต่องานที่อเมริกายุโรปก็ได้หรือนะครับไม่ได้ติดต่องานไกลๆอย่างนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าคุณอยู่กรุงเทพนะครับไปติดต่องานหาดใหญ่ อุบลอุดรเชียงใหม่เชียงรายอะไรเนี้ยไปไกลๆและไปกันหลายๆวันเลยนะครับงานประเภทนี้นำมาซึ่งความเจริญคุณมากๆเลยนะครับแล้วการงานมันดีขนาดนี้นะครับเงินเงินทองทองมันก็ไหลมาเทมาโดยปริยายนะครับดังนั้นนะครับอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับเดือน4เดือน5เดือน6ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเดือน6มิถุนายนเนี่ยพีคสุดๆเลยนะครับเพียงแต่ว่านะครับไอเดือน1ถึงเดือน3นะครับเดือน1เดือน2เดือน3จะไปทำอะไรนะครับถ้าเป็นไปได้ไม่มีอะไรทำก็นอนเกาสะดืออยู่ที่บ้านดีที่สุดครับ คุณราศีมีนครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงพระแม่ลักษมีนะครับขอพระแม่ลักษมีโปรดประทานพรนะครับให้ผมเห็นดวงชะตาของคุณราศีมีนได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ โอเคคุณราศีมีนไปดูดวงชะตาคุณในครึ่งปีแรกของปี 2567 กันเลยนะครับตั้งแต่มกราถึงมิถุนา 2567 ว่าเป็นยังไงนะครับโอเคคุณราศีมีนผมอยากจะบอกนี้นะครับดวงชะตาคุณในครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับมันเป็นแนวประเภทจากร้ายมากๆกลายเป็นดีมากๆเลยนะครับจากร้ายมากๆกลายเป็นดีมากๆยังไงนะครับก่อนอื่นต้องดูไพ่ใบนี้ครับตอนแรกเนี่ยนะครับคุณมีไพ่ The Fool ครับ The Fool นี่หมายความว่ายังไงนะครับเป็นคนไม่เป็นโลเป็นพายไม่หยิบจับนะครับหรือนะครับถ้าตอนนี้คุณอาจจะตกงานอยู่นะครับตกงานโชคไม่ดีเรื่องการงานเลยนะครับมี2เหรียญด้วยนะครับก็เงินทองไม่พอใช้นะครับต้องอาศัยหยิบยืมชาวบ้านเขานะครับอยู่แบบจำกัดจำเขี่ยเลยนะครับเงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาแต่ไม่ว่าจะเข้ากระเป๋าไหนก็หมดนะครับต้องหยิบยืมชาวบ้านเขานะครับแต่ต้องบอกนะครับมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Temperance ขึ้นมาประกบไพ่2ใบก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่ายังไงนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับดวงนารีอุปถัมภ์เลยนะครับหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมี คนผู้ชายเนี่ยนะครับเข้ามาอุปถัมภ์อะไรคุณก็แล้วแต่นะครับแล้วถ้าถามว่าใน6เดือนนี้มีโอกาสได้เจอคู่ไหมก็ต้องบอกนะครับมีโอกาสได้เจอคู่รักนะครับคนโสดประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าชีวิตใน6เดือนข้างหน้าของคุณจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูเริ่มต้นกันที่แบบรายละเอียดในแต่ละเดือนเลยนะครับเริ่มแต่มกรานะครับต้องบอกนะครับมกราเนี่ยเป็นเดือนที่แบบ ไม่ดีมากๆนะครับใน6เดือนหลังจากนี้นะครับก็คือมีไพ่ Hanged Man ครับ Hanged Man หมายความว่ายังไงนะครับทายเรื่องหน้าที่การงานก็หมายความว่าคุณคาดหวังจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานแต่มันก็แบบล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยนะครับหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจะได้เงินทอดก้อนโตก็ ไม่สำเร็จนะครับก็ดูแล้วก็ไม่ได้นะครับหวังเรื่องความรักนะครับคนโสดอยากได้ความรักก็ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับสาวเจ้าก็ นะเนี่ยหวังเรื่องครอบครัวด้วยนะครับครอบครัวก็ดูแล้วกระท่อนกระแท่นยังไงไม่รู้คือไพ่ที่เป็นไพ่ซวยอะทายเรื่องอะไรก็ซวยหมดอะนะก็ มกราเนี่ยนะครับไม่แนะนำให้คุณหางานใหม่เริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือเริ่มต้นธุรกิจอะไรหรือเริ่มอะไรใหม่ๆหรือแม้แต่งานมงคลเนี่ยนะครับมกราอย่าได้เฉียดไปเลยนะครับ นะแต่มันจะดีนะครับเริ่มดีตั้งแต่แบบและดีมากๆด้วยนะครับในกุมภาพันธ์เลยนะครับเพราะมีไพ่1ถ้วยครับ ไพ่1ถ้วยนะครับถือเป็นไพ่แห่งความสุขเลยนะครับความสุขมากๆเลยนะครับแล้วผมลองเปิดไพ่ขยายนะครับในไพ่ใบนี้ว่ามันสุขอะไรมากๆนะครับก็ต้องบอกนะครับ ในไพ่ขยายที่ขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์มันมีไพ่พระราชาถือดาบหมายขึ้นมาด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับ1นะครับอาตหิอัตโนนาโถนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปเลยนะครับดวงคุณในครึ่งปีแรกเลยนะครับ เขาเรียกอะไรอย่าไปหวังพึ่งใครนะครับมีปัญหาอะไรต้องสู้ด้วยตัวเองนะครับอยากจะทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองแต่นะครับอย่างที่บอกเนาะเดือนแรกเนี่ยคุณล้มเหลวนะครับแต่เดือน2เนี่ยคุณจะแกร่งขึ้นมาเลยนะครับจะหยิบจับอะไรด้วยตัวเองเลิกแล้วพึ่งคนอื่นนะครับพึ่งตัวเองดีที่สุดเลยนะครับ แล้วนะครับถามว่าจะเจอคู่ที่บอกว่ามีโอกาสเจอคู่ก็จะเจอในเดือน2เนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้เจอคนประเภทเนี่ยครับ9เหรียญด้วยนะครับ9เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะครับมีเงินมีทองนะครับให้คุณใช้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยนะครับแล้วดูเนี่ยนะครับมันมีไพ่3ถ้วยมาประกบด้วยนะครับ3ถ้วยมองในแง่ดีในเรื่องความรักคนโสดที่ตะกี้บอกจะเจอคู่เนี่ยความรักสดใสมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องหน้าที่การงานนะครับดีมากๆดีต่อไปนะครับในเดือนมีนาคม 2567เนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรมีพระราชินีถือไม้เท้าด้วยนะครับอย่างที่บอกเนาะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับมีดวงนารีอุปถัมภ์เลยเจ้านายเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับจะนำมาซึ่งความเจริญนะครับเมษาก็ ดีไม่ยิ่งหย่อนกับมีนาเลยนะครับเพราะอะไรนะครับมีพระราชินีถือเหรียญด้วยนะครับก็เพศตรงข้ามนะครับประเภทนารีอุปถัมภ์แต่เป็นนารีอุปถัมภ์ในแง่นี้คือเป็นเจ้านายอุปถัมภ์เนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นแบบหนุ่มใหญ่มาอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคุณนะครับอันนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันไม่ดีนะครับก็อย่างที่บอกนะ แล้วที่พีคสุดๆในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็ต้องมาเดือน5เนี่ยนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยมีไพ่1เหรียญด้วยนะครับ1เหรียญหมายความว่ายังไงครับเงินทองไหลแม่เทแม่นับจากนี้นะครับชีวิตคุณจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะครับไม่ต้องกลับไปจำกัดจำเขี่ยก่อนหน้านี้มี2เหรียญนะไอ้หนี้สินต่างๆมันจะปลดเปลื้องได้นะครับก็ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับอดทนให้ดีเลยนะครับและสุดท้ายนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับเป็นไพ่6ไม้เท้าครับ6ไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับการงานที่คุณอดทนต่อสู้ฝ่าฟันสู้มาก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับอย่างที่บอกเนาะ เดือนนี้นะครับเรื่องร้ายๆเรื่องเร็วๆร้ายๆก่อนหน้านี้อาจจะตกงานหรือไม่มีเงินใช้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าคุณอดทนให้ได้นะครับการงานการเงินมันก็จะพัฒนาขึ้นนะครับและในเรื่องความรักคนโสดก็อย่างที่บอกเนาะมีโอกาสได้เจอกันในเดือนกุมภาด้วยนะครับแล้วก็ดูมีแนวโน้มนะครับจะเป็นความรักที่หวานแหววมากๆเลยนะครับส่วนความรักครอบครัวเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีไพ่อะไรที่บอกเรื่องร้ายๆในเรื่องครอบครัวเลยนะครับก็หมายความว่าครอบครัวก็ยังรักใคร่ปองดองกันดีนะครับ ผมสรุปอย่างนี้นะครับในเดือน1เนี่ยนะครับมกราคุณอย่าได้ทำอะไรเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับเดือน1นี่มันซวย เดือนแบบมันมีไพ่เนี่ยแฮงแมนเนี่ยมันเป็นไพ่ซวยนะครับอย่าไปทำอะไรนะครับจะ อยากจะเริ่มทำอะไรนะครับเริ่มสมัครงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่ๆเริ่มความรักใหม่ๆนะครับเดือน2ถึงเดือน6เนี่ยนะครับดีทุกเดือนเลยนะครับในความรู้สึกผมเนี่ยดีทุกเดือนเลยแต่ถ้าถามว่าผมชอบเดือนไหนที่สุดนะครับเดือน5เนี่ยนะครับเพราะมันมี1เหรียญนะครับเงินทองไหลแม่เทแม่จะหยิบจับอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์3ชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับ3ชั้น4ห้องนอน4ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็24ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็180ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้าง6เมตรเลยนะครับจอดรถได้2คันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับ24ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี CCTV รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ